สวัสดีค่ะ วันนี้สวนทุเรียนพี่บ่าวมนอายุ 5 ปี
มาเอารอในสวนนะครับ
จะมาตัดทุเรียนไปขายเองกันนะคะ ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ปีนี้ ช่วยกันขน ทั้งคนงานทั้งเจ้าของสวน ทั้งน้องเจ้าของสวน ช่วยกัน ใส่รถกระบะขนกันไปขาย เนี่ยสวนทุเรียน 10 ไร่ 3 งาน ตายบ้าง
มีดสุดท้ายท้ายสุด
งามบ้างสวยบ้าง ไม่สวยบ้าง
กับคนสวย
นี่ลูกคนงานน่ารักมาก ออกยอดเต็มที่พร้อม ฤดูกาลใหม่ปีนี้ 69เอ้า ช่วยกันขนกัน นี่เจ๊ก๊อตคนสวย
<laughs>
ลุงมน ลูน้าแอน้าเดียว คนตัดทุเรียนช่วยกันทุกคนเลย
ตัดเองขายเองนักเลงพอ มีดสุดท้าย
เอาขนแล้วก็จัดจัดดับดับ
คันที่สอง
ท้ายรถกระบะ2 คัน 3 คัน เป็นไม่มากปีนี้พอได้ใช้เป็นทุนไปต่อปีหน้า ฤดูกาลหน้าเอาใหม่ ต้องเยอะกว่าเดิม เอาถอยถอยถอย ถอยขนขนขนถอยถอยถอย ช่วยกันสามัคคีกัน
น่าเสียวน่ากลัว
ผลออกไปมันจะหล่นไหมมาลุ้นกัน
เบาๆนะก้อนหินเยอะนะ
เอาหลุมก็เยอะ
ซิ่งโลดซิ่งโลดซิ่งไปเลย
เอาคนสวยนี่โสดนะคะ ขยันมากด้วย เอาแว้นแว้นแว้นขนทุเรียนกัน
ซิ่งไปเลยคนสวย
ช่วยกัน นี่สวนลุงเต่า สวนลุงมนสวนป้าเอ
จีบได้นะโสดนะ
หลายสวนตัดหมดเลยวันนี้ เอาช่วยกันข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 น
ระวังพ่อ
ราคาไม่แรง
พ้นไป
แต่ก็พอได้อยู
ทุเรียน่ลูกละ10 โลไทเกอร์เบสก็รับไหวนะ
นี่ลูกนี้โคตรเบิ่มเลย 10 โล เชือกไทเกอร์เบสเอาอยู่นะ
เชือกโยงเชือกเต้า
ขายเชือกด้วยนะคะ
เลย
ไทเกอร์เบส เชือกเต้าทุเรียน เชือกโยงทุเรียน ที่เหนียวหนึบทนมากค่ะ เอานี่ไปเซลฟี่กับเรียนใหญ่ๆ
เชือกรับไหวนะ
เอามีทุเรียนแปลกด้วย เหมือนอะไรนะ เอาใหญ่เบ้อเริ่ม ทั้งคนทั้งทุเรียน จบฤดูกาลทุเรียนมีดสุดท้าย กินกันเลย